พระองค์อัลลอฮ์กล่าวไว้ใน Surah alanbiya Surah ที่ 21 องค์การที่ 30 พระองค์อัลลอฮ์กล่าวว่า أَوَلَمْ يَرَ الَّذِينَ كَفَرُوا أَنَّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ كَانَتَا رَتْقًا และบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาเหล่านั้นไม่เห็นหรอกหรือว่า แท้จริงชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินนั้นแต่ก่อนนี้เคยรวมติดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ฟะฟะตักนาฮุมาแล้วเราได้แยกมันทั้งสองออกจากกัน คัมภีร์ Quran บอกว่าชั้นฟ้าและแผ่นดินที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้นะ แต่ก่อนนี้เคยรวมเป็นอันเดียวกันนะ เคยรวมเป็นอันเดียวกัน คนสมัยก่อนจะรู้ไหมคนสมัยก่อนไม่รู้ เฮ้ยจะเป็นไปได้ยังไงเนี่ยโยนก้อนหินขึ้นไปบนฟ้าก้อนหินมันก็ตกลงมาบนพื้นเหมือนเดิมเนี่ยเป็นไปไม่ได้ เนี่ยถ้าว่ากันตรงๆคือมันขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์ในสมัยก่อนนะ ขัดแย้งกับความรู้ จากการสังเกตการณ์ของมนุษย์ในสมัยก่อนอะ ขัดแย้งกับวิทยาศาสตร์ในสมัยก่อน แต่วิทยาการความรู้ในปัจจุบัน ค้นพบว่า เนี่ยอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ว่าชั้นฟ้าแผ่ขยาย แสดงว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็เล็กลงกว่านี้ ก่อนหน้านี้มันเคยเล็กลงกว่านี้อีกนะเมื่อพันหมื่นปีแสนปีล้านปีที่แล้วยิ่งเล็กลงไปอีกจนกระทั่งถึงจุดจุดหนึ่ง สรรพสิ่งต่างๆในจักรวาลนี้เคยรวมอยู่ที่จุดจุดหนึ่งที่เรียกว่าจุด singularity ที่มีทั้งสสารพลังงานพื้นที่และเวลาถูกอัดแน่นอยู่ที่จุดจุดเดียวจุดนี้ ด้วยมวลมหาศาล นั่นหมายความว่าชั้นฟ้าและแผ่นดินก็เคยรวมติดกันจริงๆณจุดจุดนี้ ฟะฟะตักนาฮุมาแล้วพระองค์อัลลอฮ์ได้แยกมันทั้งสองออกจากกันเป็นชั้นฟ้าและแผ่นดินในปัจจุบันนี้ เห็นไหม ถามว่าท่านนบีมูฮัมมัดจะไปรู้ได้ยังไง แน่นอนครับต้องรับข้อมูลมาจากพระเจ้า ผู้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดิน